ตปะตราเตด สบายดีกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำๆใส่หลวงพี่ว่าเขาในบ้านบ่ได้เข้าบ่
ទេកោទេតោ
เตา โอ้ยกี่บอกอ้อย
កណាំកើតអីកណាំ
มันเกิดอ๋อ ถ้าติเกิด บรรยากาศก็ทุ่งไร่ทุ่งนายามค่ำๆเย็นๆ อ่ารอน้ำฝนอยู่ บ่มีฝนบ่มีน้ำ เหลืองเออเฮอแล้ว เหลืองเออเฮอแล้วเขาก็ได้ ขาดน้ำ เป็นหน้าน้ำฝนแถวนี่ เป็นหน้าน้ำฝน การฝนบ่ตกลงมาก็คือว่าละบ่มีน้ำละแถวนี่ ต้องอาศัยน้ำฝนบ่แม่นหน้าน้ำห้วย เป็นหน้าน้ำห้วยแค่แน่ แถวห้วยน้ำเพิ่นหลายอยู่แถวห้วย หน้าลุ่ม หน้าห้วยเพิ่น น้ำในห้วย ไหลมาจากภูเขา ฝนตกลงมาไหลมาน้ำห้วย แถวนี้เต้นบ่มีหยังเลย อาศัยแต่น้ำฝนอย่างเดียว คันบ่มีฝนก็คือว่าล่ะเรียบร้อย บ่สมบูรณ์คันฝนบ่มีน้ำมีหยังก็บ่สมบูรณ์คือว่าล่ะแถวนี้ <coughs> กันคือปีกายนี่โอ้คักอยู่ปีกายนี่ ฝนดีน้ำหลายปีกายปีผ่านมา ปีกายซ้ำนี่มีน้ำหลายแล้วน้ำขังไหลล่ะ ปีนี้บ่มี ฝนลงมาหน่อย บ่ค่อยมีฝนมีหยังปานใด อัปเดตหน้าวัด ถนนหน้าวัด เบิ่งบรรยากาศยามค่ำๆท้องฟ้าก็ โอ้ย บ่มีตกบ่มีหยังเลยฝนเอ้ย มาให้แน่เด้อ มาให้แน่มาให้แน่ พอในนามีน้ำมีหยังแน่ ชีวิตชาวนาลำบากจังซี่ละ ลำบากกับน้ำ ลำบากกับน้ำ ยามค่ำๆแดดร้อนๆ ตกอยู่ทางใดบ่ฮู้ละฝน บ่ตกหรอกคือคันตกก็ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องแล้วล่ะปาน บ่มีเสียงฟ้าฮ้องฟ้าหยังเลย <coughs> พื้นที่คับแคบ ยกโบสถ์ยกอุโบสถก็คับแคบ พื้นที่บ่ใหญ่บ่กว้าง ทั้งหมดพื้นที่น้อยๆ พาเลาะพาชมพาย่างเบิ่ง บรรยากาศ รอบๆ หญ้าก็ตัดขึ้นเร็วคักเลยหญ้านี่ก็ได้ ตัดแป๊บเดียว บ่กี่มื้อ ขึ้นเขียวชอุ่มอีกล่ะ โอ้ นั่งร้านไปไสหมดน้อนั่งร้าน ไปไว้จั่งใดหมดผู้ใดเอาไปแหน่บ่นั่งร้าน เพิ่นเห็นอยู่หม้องใดเอามาเก็บไว้แหน่ <coughs> มันสิผุสิหยังถิ่มแล้วเอาไว้ห่มไว้หยังแหน่ก็บ่เนาะ ใช้แล้วบ่รู้จักเมี้ยน <laughs> บ่รู้จักเมี้ยนเอาไว้ มันสิเป็นป่าไม้ ปลูกป่าไว้ อาศัยห่มอาศัยให้นกให้หนู อาศัยห่มอาศัยให้นกให้หนูอาศัยอยู่ ได้พักพิงแดดแดดร้อนๆได้พักได้พิง บ่ว่าแต่นกบ่ว่าแต่คน ได้พักได้พิงนำห่มไม้ ค่ำๆแล้วภาพบ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไฟก็แจ้งหมดละค่ำละ ค่ำแล้ว ไฟไฟโซลาร์เซลล์ ใส่ไฟโซลาร์เซลล์ ใส่ไฟฟ้าก็บ่ บ่ไหว ใส่ไฟฟ้าบ่ไหวล่ะ ค่าไฟก็แพง ค่าไฟก็แพงแพง สร้างบ่ได้เฮ็ดคันว่าสร้างเฮ็ดโอ้แฮ่งแต่คัก สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ด หายไปสองเดือน สองเดือนเกือบสามเดือนแล้วมั้งนี่หายบ่ได้เฮ็ด โบสถ์ งบบ่เพียงพอเลยยุติไว้ก่อน ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเอา สิเป็นสวนชวนชมหมดแหละ สวนชวนชม บ่เคยได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนหยัง มันเฮ็ดบ่ไหวยกบ่ไหว ให้คนหนุ่มเขาเจ้าเฮ็ดก็ เขาเจ้าบ่เข้าใจเฮ็ด ดอกงามงามงามพอได้เบิ่งอยู่ดอกชวนชมก็ได้ ย่างเลาะไปเลาะมาก็พอได้เบิ่งดอกอยู่ดอก พอมีดอกให้เบิ่งให้เห็นอยู่ดอก บางต้นบ่ได้บำรุงมัน คันบำรุงก็สิ ออกดอกหลายอยู่ดอก บ่ค่อยได้บำรุงปานใด อืมบรรยากาศบรรยากาศ ไฟนี่ก็ขาดหมดละไฟในมณฑป ขาดหมดแล้วยัง แต่ทั้งยอดหน่อยหนึ่งปอดปอดแปดแปดเด็กน้อย เด็กน้อยเวลา มีงานมีการมากก็พากันเฮ็ดพากันแล่น ขาดหมดไฟก็ได้ ยังแต่พุ่นตัวเทิง หน่อยหนึ่งแลบๆแป๊บๆแป๊บๆอยู่หน่อยหนึ่ง เด็กน้อย ขึ้นแล่นหยอกกันอยู่เทิงๆสายไฟก็ขาดหมด ศาลาการประเรียนศาลาสองชั้น อ่ะแค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อน ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับเบิ่งรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้นำแน่เด้อกดแชร์ให้พร้อม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิปสร้างคลิปใหม่ๆกันออกมาเนาะ ก็ซอยกดให้แน่เด้อกดติดตามให้นำแน่ คอมเมนต์มาแน่จักน้อย ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายดีทุกผู้ทุกคน